มาค่ะมาทานข้าวกัน
มามาวันนี้พี่ได้หมูทอดมาด้วย
นี่ของเรา ยายเอาเผือกมาจากสุรินทร์เลยได้ทำมา
มันคืออะไรอะคะ
นี่คืออาหารที่บ้านเราเรียกว่า บัดกาเซอปงเลา ภาษาไทยคือแกงปลาใส่เผือกค่ะ
เฮ้ย ไม่เคยได้ยินเลยอะแต่รสนะทำเป็นด้วย
เออเลิศอะทำเป็นด้วย
จริงๆ ตอนเด็กเราก็ทำไม่เป็นหรอกนะ แต่ว่า
ว้า
หอมสายแล้วไปโรงเรียนแล้วสายแล้วนี่กับข้าวอยู่นี่เนี่ย
จ้ายาย
ข้าวอยู่ในกระเป๋ากินให้หมดนะ จะรีบไปโรงเรียนด้วย
สวัสดีค่ะ
แกงนี่อีกแล้ว เอาไปโรงเรียนอายเพื่อนแย่แน่เลย ทิ้งดีกว่า
อ้าวทำไมวันนี้มาสายจังอ่ะ
ไฮกะว่าจะไปซื้อมาม่ามา แต่ว่ามาม่ามันหมดไฮก็เลยไปต่อคิวซื้อหมูปิ้งมา คนเยอะก็เยอะนานก็นาน
อ๋อ
นี่หมูหมวงวันนี้ไฮได้มาม่าเผ็ดมาด้วย
ใช่ตัวที่ดังๆใน TikTok ไหม
ใช่หมูหมวงซื้อมาจากร้านเดียวกันกับไฮหรือเปล่า
ใช่ร้านหน้าโรงเรียนไง
งั้นเรามาถ่ายคลิปกินมาม่ากันไหม
โอเค
โอเคแป๊บนึงนะ
กำลังเป็นไวรัลใน TikTok เลย
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาทำอาหารนะคะ มีทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน โดยใช้วัตถุดิบที่มีในชุมชนของเรานั่นก็คือเผือกค่ะงั้นคุณครูจะให้นักเรียนทำอาหารคาวและอาหารหวาน โดยใช้เวลาหนึ่งคาบนะคะ ครูขอชื่นชมนักเรียนทุกกลุ่มที่สามารถทำอาหารได้ออกมาอย่างดี โดยเฉพาะกลุ่มของแกงเผือก ซึ่งเผือกเป็นอาหารประจำท้องถิ่น แต่ในปัจจุบันหาได้ยาก แต่นักเรียนสามารถประกอบอาหารออกมาได้อย่างดีเยี่ยม นักเรียนปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ
มากินสิ มากินสิ
ด้วยกินด้วยกินด้วยเฮ้ยกินด้วยกินด้วย น่ากินไหม
ถ้าอยากทำยายจะสอนสูตรลับอาหารบ้านเรา สูตรลับอาหารบ้านเรา
ยายสอนหนูทำแกงเผือกที
มามามาช่วยทำมามา
ฉันเคยไม่เข้าใจว่าทำไมยายถึงต้องทำแกงนี้ให้กินตลอดฤดูหนาว จนได้มาลองทำเอง การเตรียม การหั่น การตั้งไฟ การใส่ส่วนผสม การทำเครื่องแกงตำมือที่หอมอบอวล รสเผ็ดหวาน ผสมผสานกับความมันของเผือกที่มีในฤดูนี้ และเนื้อปลาดุกนุ่มๆ บัดกาเซอปงเลา กลายเป็นอาหารที่อยากส่งต่อให้ทุกคนได้สัมผัส ไม่ใช่แค่รสชาติแสนอร่อย แต่ยังรวมถึงความอบอุ่นที่ซ่อนอยู่ในทุกคำ
อืมอร่อย
เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
อ๋ออู้ทัดใจมากเลยไหนๆขอชิมหน่อยอืม น่ากินอยู่นะเนี่ย
ใช่ใช่ขอชิมด้วย
เอาเลยเอาเลย
อืม
อืมอร่อยมาก
อืม อร่อยมากเลย
นี่แหละเป็นเหตุผลที่แกงเผือกเป็นแกงโปรด
อืม
และในตอนนี้ก็ได้อยู่ในจานของพวกพี่แล้วค่ะ
อืม
อร่อยมากค่ะ